ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บุญกิยพันธ์นะครับ กำลังคุยให้ฟังถึง การไปเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับลูกกับหลานที่อัลบาก้าฮิล อยู่รอยต่อตรง สวนผึ้งราชบุรีกับ กาญจนบุรีนะฮะแล้วก็ไปได้หลายเส้นทางครับ ผมเล่ามาถึงตอนที่บอกว่า เวลาเราเข้าไป เที่ยวจุดแรกนี่ก็เป็น แพะ นะทีนี้เขาก็จะมีเส้นทางให้เดิน นะ แต่ว่าเวลาไป สถานที่แบบนี้ บางจุดที่ลอยต่อเดินระหว่างสัตว์ แต่ละโซนเนี่ย เขาจะมี เป็นแอ่งน้ำเล็กๆแล้วก็เพื่อไม่ให้ลื่น เขาก็จะมีเป็นคล้ายๆเหมือนพรม นะฮะตาข่าย สำหรับยืนเหยียบ หลายคนกระโดดข้าม อันนั้นอย่าไปกระโดดข้ามนะครับ เวลาท่านไปเที่ยวสวนสัตว์ เพราะเขาต้องการให้ท่านเอารองเท้าเนี่ยที่ใส่ไปเนี่ย จุ่ม จุ่มลงไปในน้ำ เพื่ออะไร เพื่อว่าจะได้เป็นการฆ่าเชื้อ เพราะว่า โรคจากโซนหนึ่งมันจะไปอีกโซนหนึ่งและแต่ละจุดก็จะมีที่ ให้ท่านเนี่ย ล้างมือ นะพ่นทำความสะอาดเพราะบางครั้งเราก็ไปจับต้องตัวสัตว์อะไรต่ออะไรต่างๆเขาก็กลัวว่าท่านจะเอาเชื้อโรคเนี่ย ติดเข้าไป ทำให้สัตว์ของเขาเจ็บไข้ได้ป่วย นะฮะอันนี้สำคัญมากก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย ช่วย ยึดถือ แล้วก็ปฏิบัติ เวลาไปเที่ยวแบบนี้นะฮะ จากจุดนี้ก็เดินเดินไปคนก็ยืนมานานแล้ว ผมว่าที่นั่งเขาน้อยไปหน่อย นะเขาควรจะเอาขอนไม้ มาทำเป็น ที่นั่งเพราะคนยืนบ้างอะไรบ้าง นะฮะแล้วท่านได้ นั่งพัก โดยเฉพาะผู้สูงอายุ นะครับ ก็มันเมื่อย แต่ว่าเขาอาจจะเจตนาให้เมื่อยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ เพราะโซนถัดไปเนี่ย ก็จะเป็นโซนนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศนี่ ตัวใหญ่นะสูง นะ ปากคอยาว เป็นสัตว์ที่วิ่งน่าจะวิ่งเร็วที่สุดในโลก บ้านเราเคย พยายามเลี้ยงนกกระจอกเทศผมเคยเคยถามเพื่อน ที่อยู่ในแวดวงสัตวบาล เขาบอกว่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ มันก็เพื่อโปรตีนคือเอาเนื้อสัตว์มารับประทาน เขาบอกว่ามัน มันได้น้อย มันถ้าเลี้ยงนกกระจอกเทศ ตัวหนึ่งมันก็ได้เนื้อมหึมามหาศาลไปเลย ประมาณนั้น นะครับ แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ในการเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ ตอนหลังก็เห็นเลิกๆกันไปแล้ว นะฮะแต่บางแห่งก็ยังมีเลี้ยงอยู่โซนตรงนี้ก็จะเป็นนกกระจอกเทศ กับ กวาง กวางที่เห็นนั้นก็จะเป็น กวางดาว นะฮะหรือน่าจะเป็นกวางลูซ่า เพราะว่าตัวเล็กๆส่วนกวางไทย ตัวใหญ่กว่า นะครับแต่ว่าไม่ได้รับการอนุญาตให้เลี้ยง เนื่องจากว่าเขาเกรงว่าจะเป็นการไปสัตว์ ไปจับ สัตว์ในป่า มาสวม นะฮะอ้างว่าเนี่ยเพราะเลี้ยงเองอะไรต่างๆความจริงก็ไม่ก็เพราะฉะนั้นจะเป็นกวางตัวเล็กๆประทานโทษนะครับบางคนบอกว่าตัวเท่าลูกหมา <laughs> ไม่ใช่ลูกหมาตัวเท่าสุนัข บ้านเราใหญ่กว่านั้นหน่อย เออแล้วก็ก็ ผมก็เพิ่งได้ยินเสียงกวางร้อง กวางร้องโอ้โอ้อะไรเงี้ยนะเนี่ยเวลามันร้องมันร้องแบบนี้ อ่ะตรงนี้ดี มีโซฟา มีเก้าอี้ให้นั่ง และ เขาก็มีเป็นจุด จำหน่ายอาหาร ใครหิว ก็มีบะหมี่สำเร็จรูปให้กิน มีขนมปังมีอะไรต่ออะไร ถ้าคนไปซื้ออาหารเขา สองร้อยบาท เขาก็จะแถมตุ๊กตา ตัวใหญ่ๆมาตัวหนึ่ง นะฮะ แต่ถ้าซื้อเล็กๆน้อยๆเขาก็มีตุ๊กตาพวงกุญแจเล็กๆนะให้นะครับ พี่น้องครับ ก็ปรากฏว่า เขาก็ ไปซื้อผัก นะซื้อผัก แล้วก็มีไม้ เป็นไม้กระบอกแบบไม้ไม้ไผ่ลวกเนี่ย แต่ตรงปลายเนี่ยเขาตัด ให้มันมีส่วน ข้อแล้วก็ตัวลำอยู่ประมาณสัก หนึ่งนิ้วประมาณนิ้วชี้ยื่นไปเนี่ย เพื่อให้เอาผักเสียบเข้าไป นะจะเป็นกวางตุ้งหรือผักบุ้งอะไรก็เสียบลงไป แล้วก็ยื่น ยื่นไปให้ กวาง หรือจะเป็นนกกระจอกเทศ ได้กิน เด็กๆก็ชอบครับ เด็กๆจะสนุกมากเลย นะฮะ ส่วนผมเอง ก็ มันเราผ่านชีวิตมาเยอะ เราก็ได้แต่นั่งดู ความสดชื่นของลูกเมียหลานเขามีความสุขสนุกสนาน นะครับจากจุดนี้ นะฮะก็ใช้เวลากันพอสมควรก็เดินต่อไปอีก ก็จะมีกรงนก นกที่ว่านี่เป็นนกฟลามิงโก้ จริงๆก็เหลือไม่กี่ตัวนะ แต่ว่าไอ้นกฟลามิงโก้ที่เจอเนี่ย มันก็เป็นนกที่ ปกติมักจะยืนขาเดียวแช่น้ำเขามีป้ายรายละเอียดบอกไว้นะ ว่า คุณลักษณะของนกชนิดนี้มันเป็นยังไงยังไง กรงนกนี่เพื่อไม่ให้นกมันเดินออก เขาต้องมีโซ่หนักๆห้อยลงมานะเป็นโซ่ที่ ห้อยลงมา แล้วเวลาจะเข้าต้องมือแหวกเข้าไป และเป็นโซ่สองชั้น นะเพื่อกันไม่ให้นกออก นอกจากนกฟลามิงโก้ก็ยังมีนกอื่นๆ ที่โบยบินอยู่ นะครับแล้วก็เป็นอิสระมันที่ไปเห็นแล้วเสียดาย คือมันมีนกเงือกอยู่ตัวหนึ่ง เห็นคนเฝ้าเขาบอกว่า คู่ชีวิตเขาเสียชีวิตไป และมันเหลือตัวเดียว นะครับนกเงือก อยู่บนคาคบไม้ ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่เป็นคู่รัก นะฮะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร นะครับ ตรงที่ผมเดินไปนี่ก็มีฝรั่ง กลุ่มนักท่องเที่ยวเป็นฝรั่งมาเที่ยวด้วย ไอ้เจ้านก ที่มีสีสัน นะผมก็เรียกชื่อไม่ค่อยถูก นะครับมันก็บิน ไปเกาะศีรษะของ ฝรั่ง ซึ่งเขาใส่หมวก แล้วมันก็ไป เล่นกับหมวกจุกจิกจุกจิกกับหมวกเขาเล่นเอาเพื่อนๆ ชาวฝรั่งที่มาด้วยกันก็ถ่ายรูปกัน นะแล้วก็ไปเห็น <coughs> รังของ prairie dog prairie dog นี่มันจะคล้ายๆหนู เหมือนหนูตัวใหญ่ๆ นะปกติจะชอบอยู่ในรูในอุโมงค์ แต่ไปนะไม่เห็น prairie dog เห็นแต่บ้านครับ ข้างๆ prairie dog เห็นตัวอาบาก้า นั่งอยู่ นะนั่งสงบเลย แล้วก็มีพัดลม เป่าให้ตลอดเวลาเพราะอาบาก้า จะกลัวความร้อนมากๆอันนี้ถ้าเผื่อเจ้าของฟังอยู่นะ ผมแนะนำให้เอาอาบาก้าเนี่ย ไปไว้ในห้องแอร์ นะฮะไปไว้ในห้องแอร์ที่ แมวอยู่ครับ จัดตัดมาสักโซนเล็กๆในอาคารแมวอะ ตัดมาสักส่วนหนึ่ง แล้วเอาตัวอัลปาก้าตัวเดียวเนี่ยนะ ไปไว้ที่นั่นดีกว่า สางขนอะไรต่ออะไรให้ดูเรียบร้อย ผมเคยเจออัลปาก้ามาครั้งหนึ่งแล้วที่ สวนสัตว์หัวหิน สวนสัตว์หัวหินครับใช่ อันนั้นเขาอยู่ในห้องกระจก และใครจะเข้าไปถ่ายรูปกับตัว อัลปาก้าในห้องกระจกเนี่ย ซึ่งเขาปู เป็นพื้น ขนสัตว์ นะแล้วอัลปาก้านั่งอยู่ สามตัว อัลปาก้าเป็นสัตว์ที่นิ่งมากนะ นั่งนิ่งเฉย เด็กไปถ่ายรูปไป จับไปต้องเขาก็เฉยเฉย นะแต่ต้องอยู่ที่อากาศเย็นๆนะครับ แล้วก็จากตัวอัลปาก้า ตรงนี้ ก็จะมีโซนสัตว์อีกหลากหลายชนิด ผมก็ขออนุญาต ข้ามๆไปบ้าง นะครับ สัตว์ที่ ตัวเล็กๆ แต่เดินเหินเหมือนจิงโจ้ นะฮะแต่ผมเรียกชื่อไม่ถูกเดี๋ยวกลัวจะเอ่ยชื่อไปแล้วผิด แล้วก็มีลูก อยู่ที่หน้าท้องเหมือนกัน เวลาไปนะฮะเขาจะมีอาหารเป็นอาหารเม็ดเนี่ย ใส่ถาดไว้ นั่งอยู่แล้วเขาก็จะ วิ่ง วิ่งโดยเท้าสองข้างกระโดดกระโดดกระโดดมาเนี่ย ท่านจะเอามือหยิบให้กินก็ได้ หรือจะเอาวางไว้บนถาด สัตว์ก็มากิน โอ้นี่เด็กๆชอบ เด็กๆชอบมาก นะฮะ แล้วก็มีหมูแคระ มีเต่าตัวยักษ์ยักษ์ ตัวใหญ่ๆ เห็นมันเดินช้าๆแต่จริงไม่ช้านะแป๊บเดียวมันก็เดินมาได้ไกลแล้ว อันนี้ก็ เราก็คงจะเคยฟังนิทานเรื่อง กระต่ายกับ เต่า นะแล้วก็ไปเห็นไอ้กระต่ายที่กระดองออกสีเหลืองๆเนี่ยนะ มันก็ขึ้นขี่กัน นะส่งเสียงร้องเออเออเออนะอันนั้นก็เป็นธรรมชาติของ สัตว์เลี้ยง ผมเองเนี่ยเดินหลงทางไป ก็จะมีอยู่โซนหนึ่ง ใต้สะพานข้างล่างเป็นหุบเขาก็จะเลี้ยงควายไว้ นะแล้วก็มี เป็นเนินดินเตี้ยๆเขาก็ไป จำลองทำเป็นเหมือนว่าเป็นบ้านแต่ความจริงไม่ใช่เป็นเนินดิน นะครับ แล้วก็ มีฝูงห่าน โอ้ยเขาก็ต้อนห่านมาให้คนถ่ายรูปกันห่านมันก็เชื่องครับ ก็เดินไปเดินกันมา และผมก็ออกจาก สวนสัตว์มานะฮะก็ยังไม่หมดหรอกนะค่อย เล่าให้ฟัง ต่อในวันขึ้นปีใหม่ แต่วันนี้ก็ขอถือโอกาสส่งท้ายปีเก่าเรื่องเก่าๆความเจ็บแค้นผูกพยาบาทความโกรธความอะไรไม่ดีไม่งามก็ให้ทิ้งไว้ นะในปีเก่า และก็ขอให้ทุกท่าน มีชีวิตที่เป็นสุขในปีใหม่พรใดอันประเสริฐก็ขอให้เกิดกับท่าน ทั้งหลายทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร